ครับบัดทีนี้สิพามาเบิ่งไอ้ ข้อดีของการไว้ใบเนาะครับถ้าไว้ใบอ้อยตอแม่นบ่ครับถ้าไว้ใบนี่ เจ้าสิบ่เปลืองยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับอันนี้ถึงสิเป็นอ้อยปลูกใหม่แต่ว่าก็อยู่ในแปลงเดียวกับอ้อยตอเพราะว่าอ้อยตอนี่ตัดอ้อยในแปลงเดียวกันเลยครับมาปลูกซุมปลูกใหม่นี่ผมสิให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับอ้อยปลูกใหม่ผมบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้ามันหญ้าเกิดแล้วเดี๋ยวนี้ครับหญ้าคอมมิวนิสต์ นี่เห็นบ่ครับ เกิดเต็มเลยนี่ บัดทีนี้ ผมสิพาไปเบิ่งอ้อยตอบัดนี้ พาไปเบิ่งอ้อยตอ สิบ่มีหญ้าเลยเด้ครับคันไว้ใบเพราะว่าผมบ่ให้เผานะครับ ผมบ่ให้เผา ผมไว้ใบนี่ครับซุมไว้ใบ นี่ครับ สังเกตเบิ่งครับบ่มีหญ้าเลย มีแต่อ้อย นี่ครับแปลงนี่บ่มีหญ้าเลยมันไว้ใบนี่ นี่ หญ้าบ่ได้เกิดเลย ก็คือคันเราไว้ใบนี่ผมว่าดีบักคักครับหนึ่ง เราบ่ต้องเปลืองยาฆ่าหญ้าสอง ปุ๋ยก็ ใบมันก็เป็นปุ๋ยของไอ้มันในตัวอยู่แล้ว ให้อินทรีย์วัตถุในดินดินก็บ่เสื่อมเร็วครับ นี่ สามก็คือรักษาความชุ่มชื้นได้ ในดินได้นะครับเนาะใบ ไว้ใบนี่ ข้อดีมันนี่ โอ้หลายครับนี่ บ่ต้องเปลืองยาฆ่าหญ้าเลยนี่ครับ ไว้ใบนี่ ยอดแจ๋ว คันผู้ใดเฮ็ดอ้อยใหม่ๆผมก็แนะนำให้ไว้ใบเนาะครับเนาะไว้ใบจะดีกว่า การเผาใบถ้าเผาใบหญ้าน้อยๆมันก็สิเกิดเร็วบักคักครับหญ้าน้อยๆนี่ หญ้าต้นน้อยๆแน่ๆแต่ว่าคันไว้ใบนี่หญ้าบ่ค่อยมี ก็สิคุมได้โดนหลายเติบอยู่ครับจนอ้อยเราใหญ่ อ้อยเราพอดีกับอ้อยเราใหญ่นะครับเวลาอ้อยเราใหญ่ปุ๊บมันก็สิบดบังแสงแดดบ่ให้แสงแดดถูก หญ้าน้อยๆหญ้าน้อยๆก็สิตายเบิด ประโยชน์ของมันเราก็บ่ต้องจำเป็นต้องให้ เปลืองปุ๋ยเปลืองยานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ